เมื่อวานคุยนานไปหน่อย สาม สามชั่วโมงกว่า เจ็บคอเลย วันนี้มีใครผู้ใหม่จะถามอะไรสั้นๆนิดหน่อยได้ <laughs> มีไหมมีก็เชิญนะ
ขอโอกาสครับอาจารย์ครับ อืม พวกผมนี่ได้มาปฏิบัติธรรมช่วงปีใหม่นะครับ สามวันนะฮะ ให้ทานรักษาศีลภาวนานะครับ แล้วควรนำไปบอกกับพ่อแม่หรือญาติธรรมของเรา แล้วก็กัลยาณมิตรของเราไหมครับ คือให้เขาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราอะครับผม จำเป็นไหมครับ แล้วตัวเขาจะได้มุทิตาใช่ไหมครับ
ก็ได้ถ้าพูดถึง ลักษณะของเอหิปัสสิโกคือชวนกันเข้ามาดู นะ ก็เป็นสิ่งที่ ที่ควรบอกว่า คำของตถาคตเป็นยังไง นะ ชวนกันเข้ามาดูในคำของตถาคต ก็มาประพฤติปฏิบัติในธรรมของตถาคตนะ ก็ถ้าโดย ดูโดยหลักแล้วก็ก็ตรงอย่างพระศาสดาบอกนะ คือเรามีอะไรดีเราก็แบ่งปัน บอกกันนะ
แล้วในส่วนที่มุทิตานี่ ขอพระอาจารย์ยกตัวอย่างนิดหนึ่งครับ เป็นยังไงครับ
ก็คนที่ รับฟังแล้วเนี่ยเขา เขาชื่นชมยินดีไหมเขามีมุทิตาจิตไหมหรือว่าเขา ไม่ ผัสสะกระทบแล้วก็เกิดความไม่พอใจเห็นคนอื่นทำดีแล้วไม่ไม่ได้ชื่นชมยินดีด้วย นะ เราเห็น คน ให้ทานเราก็เออชื่นชมยินดีกับเขาอย่างเนี้ยอืม ลักษณะมุทิตาจิต
ครับ ขอบคุณครับ
ขอโอกาสครับท่านครับ
อืม
ต่อเนื่องเรื่องมุทิตาจิต
อืม
เอ่อถ้าอย่างนี้ในการที่ชาวพุทธเรานิยมที่จะทำบุญแล้วก็กลับไป บอก ญาติพี่น้องคนรู้จักว่าได้ทำอะไรมาบ้าง
อืม
ให้เขา อนุโมทนาจิตด้วย มีมุทิตาจิตด้วยก็ ก็ได้อยู่ในระดับหนึ่ง
นะ คือ มันก็มีมุมนะ ว่า อย่าง อย่างที่พระเจ้าบอกว่าความดีของเราถ้าไม่มีใครถามก็จะไม่พูด ไม่เปิดเผย นะแต่เราพูดในมุมของ ของสิ่งที่ดีที่เราได้ไปประสบมา เราเราไม่ได้พูดในมุมของว่า แหมฉันได้ไปทำความดีมา อย่างนี้ แต่พูดในมุมของว่าฉันได้ไปประสบสิ่งที่ที่เลิศที่ประเสริฐมา อย่างนี้ เอามาบอกกับเขาว่าธรรมะอันเนี้ยเป็นธรรมะที่ประเสริฐเป็นของผู้ที่ตรัสรู้ อย่างเนี้ยอ่า
อ๋อเหมือนมีมุมในการวางจิตเหมือนกัน
อ่า
ว่าไม่ใช่เป็นการ
ใช่ ไม่ไม่เป็นการไปยกตัวโอ้อวด
เอ่อ อืม
เพราะการโอ้อวดการยกตัวก็ ก็เป็นกิเลสเหมือนกัน แต่เราพูดในมุมของการที่เราได้ได้ไปเจอสิ่งที่ดี นะมาแล้วก็มาบอกเขาเพื่อให้เขาเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีบ้าง อย่างเนี้ย
อืม
อ่า
ถ้างั้นในมุมที่ดีที่สุดก็คือเหมือนการนำธรรมะที่ถูกต้องกลับไป
อืม
บอกเขา
อืมอืม
ว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราได้ยินมา
อืม
เอ่อหรือเข้าใจใหม่มาว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่สมควร หรือถ้าตรงๆก็คือว่าอะไรคือคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนบอกสอน
อ่า ใช่ใช่
ตัวนี้สำคัญกว่า
ใช่
ให้เขารู้ให้เขาได้เข้าใจว่านี่คือสิ่งที่ถูก
อ่า ใช่ ใช่ให้เขามีสัมมาทิฏฐิให้เขารู้ในสิ่งที่ถูกต้อง ว่าอันเนี้ยผู้เจ้าบัญญัติอันนี้ไม่ได้บัญญัติ เพราะตอนนี้เหมือนกับว่า มันไม่เหมือนในครั้งพุทธกาลที่ มันแยกชัดว่า อันนี้ของพระเจ้าอันนี้ไม่ใช่ แต่ทุกวันนี้เราคิดว่าเป็นของพระพุทธเจ้า นะ ทั้งที่มันไม่ใช่ของพระเจ้า เพราะชาวพุทธทุกคนเนี่ยศรัทธาพระพุทธเจ้า แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า เราสับสนกันตรงนี้ เราก็เพียงแสดงสิ่งที่พระองค์บัญญัติว่าเป็นสิ่งที่พระองค์บัญญัติอะไรไม่ได้บัญญัติ ก็บอกว่าอันนี้ไม่ได้บัญญัติ อะไรที่พระองค์เคยประพฤติก็บอกว่าอันเนี้ยพระองค์เคยประพฤติ อะไรที่พระองค์ไม่เคยประพฤติก็บอกว่าอันนี้พระองค์ไม่เคยประพฤติ อะไรที่พระองค์ไม่เคยภาสิทธิ์ก็บอกว่าเนี้ยพระองค์ไม่เคยภาสิทธิ์ อะไรที่พระองค์เคยภาสิทธิ์ไว้ก็บอกว่าเนี่ยพระองค์เคยภาสิทธิ์ไว้คือบอกตรงๆส่วนเขาจะเอาไปใคร่ควรเชื่อศรัทธานั้นก็อยู่ที่อินทรีย์ของเขาอย่างเนี้ย
งั้นถ้า ในมุมกลับกันก็คือว่า ถ้าเราไป มีจิตที่มองเห็นว่าสิ่งที่ผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกสมมติว่ามีคนไป ทำความดีมา คือเขาใจเขาเข้าใจว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่ถูก แล้วเราก็อนุโมทนาไปด้วย มีมุทิตาจิตไปด้วย แต่ปรากฏว่าเป็นสิ่งที่ผิด อันนั้นไม่ไม่ได้อานิสงส์
ก็ มันก็ไปไป ไปเข้ากับเรื่องของอนุตตริยะหกประการเหมือนไปตามระลึก ถึงสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดประพฤติผิดปฏิบัติผิด ใช่ไหม นั้น สมมุติว่ามีคนเขาบอกว่า เขาไปบูชาไฟมา เขาไปบูชาเทพนั้นโน้นนี้มาแล้วอย่างโอ้ดีจังเลยนะอ่า ชื่นชมไปกับเขาด้วยเชื่อไปกับเขาด้วย นะ ก็เท่ากับเราเนี่ยกำลังคล้อยไปในทางมิจฉา ซึ่งไม่ตรงกับคำสอนของตถาคต นะอืม ก็คือ ถ้าสมมุติเราไม่ชื่นชมเรานิ่งก็ได้เนี่ย ไม่รับรองไม่คัดค้านอยู่นิ่งๆก่อน ถ้ามี เวลามีโอกาสก็ค่อยบอกเขาอีกทีหนึ่ง บอกว่าคำสอนของสัมมาสัมพุทธะเนี่ยตรัสว่าอย่างนี้ การบูชาไฟอะไรพวกนี้นะมันไม่ได้ผลอะไร นะ แต่พระเจ้ายังจัดเป็นเดรัจฉานวิชา นะขวางกั้น การทำพิธีนี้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  พระองค์บอกไม่ถูกต้องเพราะอะไรเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ย เป็นไปตามกรรมไม่ได้เกิดจากการดลบันดาลของเทพมารพรหมใดๆ อย่างนี้ เนี่ยเราก็ให้ความเห็นเข้าตรงนี้อธิบายเรื่องกรรมว่าเป็น เป็นมาอย่างไรเหตุเกิดความดับ อะไรคือกรรมอย่างนี้
นึกถึงเหมือนพระสูตรที่พระอาจารย์ยกบ่อยๆของนักบวช อเจลกะ ผู้ที่ไปเห็นว่า เขาปฏิบัติอย่างนั้นถูกอย่างนั้นดี อย่างนั้นเป็นสิ่งที่ ที่ดี
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้เป็นกุศลไม่ได้เป็นบุญอะไร
แค่ไปคิดชื่นชมผู้เจ้ายังตำหนิเลย ลูกศิษย์ผู้เจ้าเองเดินตามผู้เจ้าไปบวชกับผู้เจ้า แต่ไปเห็นอเจลกะนักบวชเปลือย คลานสี่ขาทำตัวเหมือนสุนัข กินอาหารที่เขากองไว้กับพื้น ลูกศิษย์ผู้เจ้ากลับไปนึกชมว่านี่คือพระอรหันต์ที่ดีรูปหนึ่ง ผู้เจ้ารู้ความคิดก็หันกลับมาบอกว่าโมฆะบุรุษ เธอกำลังคิดผิดและใช้ไม่ได้ แต่เขาก็ไม่รู้ตัว นะเขาคิดว่าการปล่อยวางอย่างนั้นนะ คือแบบว่าเลิศแล้วเขาใช้ความคิดของเขาเป็นตัวตัดสินนะ
นึกสมมุติต่อว่าถ้ามีผู้ไปทำบุญกับอเจลกะนั้น ด้วยเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์ แล้วก็กลับมาบอกญาติพี่น้องว่า ได้ไปทำบุญกับ นักบวชรูปนี้มา เป็นพระอรหันต์ให้อนุโมทนาด้วย
อืม
ญาติพี่น้องก็อนุโมทนาด้วย
อ่า
ก็กลายเป็นว่าเหมือนตาบอดจูงตาบอดแล้วก็ไม่ได้อานิสงส์อะไรกัน
ใช่ ใช่ พอพระเจ้าบอกสามัญญผลของ สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ย เทียบกันไม่ได้เปรียบเหมือนน้ำสองสามหยด กับน้ำทั้งมหาสมุทร นะ สามัญญผล คืออะไรนะ วันก่อนครูโจก็ สแกนให้ดูนะว่าก็คือ ตัวการสิ้นราคะโทสะโมหะ หรือคือตัวมรรคผลนิพพานเนี่ย ซึ่งมันเทียบไม่ได้กับคุณวิเศษ ที่ สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาได้กันเลย เพราะมันยังแก่เจ็บตาย ยังไม่พ้นนรก อย่างเนี้ย
ถ้างั้นโดยหลักของเราก็คือว่า เอ่อทำทาน หรือปฏิบัติธรรมรักษาศีลหรือเจริญภาวนาตามที่ พระพุทธเจ้าบัญญัติ
ใช่ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเนี่ย เท่ากับว่าเรา เราไม่ได้เชื่อคำสอนของตถาคตเราไม่ได้เชื่อการตรัสรู้ ว่าสิ่งที่ท่านบอกเนี่ยถูกที่สุด เรายังมีใจไปเชื่อคำสอนคนอื่นบ้าง เนี่ย อันนี้ไม่ไม่มีสิทธิ์ในความเป็นสมณะสักยปุติยะเลย นั้นลูกศิษย์พระเจ้าที่ไปเรียนเดรัจฉานวิชาไปเรียนคัมภีร์ทางโลก พระเจ้าจึง ปรับอาบัติทุกกฎ เนี่ยอย่างพระทุกวันเนี่ยไปเรียนรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ไปเรียนวิชาทางโลกเนี่ย ในครั้งพุทธกาลจะถูกปรับอาบัติหมด และพระในครั้งพุทธกาลนอกจากถูกปรับอาบัติแล้วเนี่ยพระเจ้ายัง กล่าวต่อว่า เธอยังพอจะนับเป็นภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้หรือไม่ ถ้าเธอเห็นความสำคัญในคำตถาคต เธอยังจะไปมุ่งศึกษาคำคนอื่นหรือไม่ วิชาพวกนั้นถามว่าใครบัญญัติเขาเป็นสัพพัญญูหรือเปล่า การบัญญัติเขาไม่มีข้อผิดพลาดหรือไง นะมันเทียบชั้นกันไม่ได้ แสดงคนคนนั้นยังยังแยกแยะไม่เป็น นะ
พูดถึงเรื่องของการศึกษาของภิกษุ จริงๆแล้วทุกวันนี้สังคมรู้สึก ชื่นชมมากกว่าในการที่จะบอกว่า ไม่ถูกต้องตามพระวินัย
อืม เนี่ยกลายเป็นกลายเป็นไปชื่นชม แล้วก็ไปมอบ อาวุธทางโลกไปมอบให้ได้ปริญญาโทปริญญาเอกทางพุทธพุทธศาสนา แต่ไม่รู้พุทธวจนะเลย นะรู้แต่คำที่แต่งใหม่ มันมัน มันเหมือนหลอกหลอกกันยังไงก็ไม่รู้ นะ เหมือนกับการรดน้ำมนต์ซึ่งเป็นน้ำเดรัจฉานวิชาแต่เราบอกว่า เป็นของตถาคต มัน เอาเครดิตของผู้เจ้ามาใช้มันหลอกมันมาหลอกกันนะ นะอืม
งั้นในการที่ภิกษุจะเป็น ครูสอนวิชาทางโลก ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่
ไม่ได้เลย ไม่ใช่หน้าที่ของภิกขุในธรรมวินัยนี้ ผู้เจ้าวางหน้าที่ไว้หมดแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นก็ได้คุณจะไปอาชีพอะไรคุณก็ไปทำแต่ภิกขุในธรรมวินัยนี้ไม่มีหน้าที่อย่างนั้น จะไปเป็นหมอยาไปเป็นคนช่วยดูแลรักษา โรคนั้นโน้นนี้ผู้เจ้าก็ไม่อนุญาต ไม่ใช่หน้าที่ของเธอที่มาบวชในธรรมวินัย นะ
งั้นถ้าเข้าใจให้ถูกภิกษุจะเป็นครูสอนวิชาทางโลก ไม่ได้เป็นหมอรักษาคนไข้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ แล้ววันนี้สังคมไปชื่นชม ไปชื่นชมสิ่งเหล่านี้เพราะไม่รู้สิ่งที่พระเจ้าบัญญัติและพระเจ้าปรับความผิดไว้ด้วยนะไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณเป็นนักบวชเนี่ยนะในธรรมวินัยนี้หมายถึงผู้ที่ออกจากเรือน นะ มาบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ให้ให้โลกเขาทำกันเอง นะอืมลาภยศสรรเสริญอะไรพวกนี้เป็นเรื่องของโลกเขา เรามีหน้าที่นะทำนิพพานให้แจ้งนะ ทำยังไงจะพ้นแก่เจ็บตาย อย่างนี้ต่างหาก
สอนอาชีพทางโลกก็ไม่ได้
ไม่ได้
หรือแม้ญาติพี่น้องตัวเอง พ่อแม่แม้แต่ พ่อแม่ถ้า เอ่อ เราจะไปช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ก็ไม่ได้
ไม่ใช่หน้าที่อย่างนั้นอย่าเข้ามาบวชเนี่ย แต่พระเจ้าก็ให้ออกไปซะอย่างเนี้ย
อืม
คือมันมันผิดหน้าที่ตัวเองนะ ดังนั้น
แม้บิดามารดาจะป่วยไข้ก็ไม่ใช่หน้าที่ของ
อืม
ภิกษุที่จะไป
นะ
ปฏิบัติดูแล
คือก็ไปได้ตามเหตุปัจจัยอะนะ ตามเหตุปัจจัยต้องดูว่าวินัยเนี่ย อนุญาตให้ได้แค่ไหน นะอย่างเนี้ยอืม
ถ้าภิกษุจะทำได้อย่างนี้ก็คือ บิณฑบาตมานำอาหารไปให้ บิดามารดาที่ป่วยอย่างนี้ได้
อย่างนี้ได้ นะ นั้นพระเจ้าก็อนุญาตไว้ มีระดับการอนุญาตไว้ว่าแค่ไหนอย่างไรอย่างนี้
ครับขอบพระคุณครับ
ว่าในการทำสมาธินะคะ พระคุณเจ้าได้ถ่ายทอดธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีการบริกรรมคำว่าพุทโธนะคะ ทีนี้ก็เลยอยากจะขอหลักอาจารย์นะคะว่าเวลาเราทำสมาธินะคะ ถ้าเราไม่มีการบริกรรมคำว่าพุทโธ แล้วเราจะทำยังไงถึงให้จิตใจเราเนี่ย ไม่ไม่ไม่วอกแวกหรือว่าให้ตั้งมั่นในสมาธิอะค่ะ
พระศาสดาสอนให้อยู่กับลม ลมหายใจพระองค์ตรัสว่าหายใจเข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้ เข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้ รู้ทุกขณะที่ลมเนี่ยกำลังไหลเข้าไหลออก จะยาวจะสั้นก็รู้ตลอดเวลา แล้วถ้ามันเคลื่อนออกไปก็ให้ละนันทิคือความเพลิน อย่าไปเพลินกับความคิด คิดก็นิดเดียวก็คิดแล้ว เราไม่รู้ด้วยซ้ำนั่นมันหลุดไปแล้ว หลุดจากกายคตาสติ นะ เนี่ยพุทธเจ้าก็สอนง่ายๆแค่นี้ บอกภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ไม่มีบอกเลยให้นั่งท่องอะไรไม่มีนะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะเอ่อที่เรียนถามพระอาจารย์ก็เพราะว่า
อืม
ก็ติดนิสัยที่แบบว่าเราฟังมาค่ะว่าจะต้องเอ่อบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธอะค่ะ
อืม มันก็หลากหลายไง ถ้าโยมไปอีกที่เขาก็ให้บริกรรมยุบพอง โยมไปอีกที่เขาก็ให้บริกรรมสัมมาอรหัง แล้วอะไรคือความถูกต้องอ่ะ เรากำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติหรือเปล่า และเดินตามสิ่งที่ตถาคตบัญญัติหรือเปล่าเราแยกแยะกันตรงนี้ ว่าโยมกำลังทำตามความคิดความเห็นที่แต่งขึ้นใหม่หรือเดินตามที่ผู้เจ้าบัญญัติโยมจะศรัทธาใคร มันอย่างนี้ต่างหากเนาะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ผลเสียของคำแต่งใหม่ก็ทำให้เนี่ย คนจำนวนมากที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาก็ได้รับคำแต่งใหม่ไปหมด แล้วก็ปฏิบัติตามคำแต่งใหม่ นะ พระเจ้าจึงตรัสว่าการที่พระเนี่ยภิกขุเนี่ย มีปฏิปทาไม่ถูกสอนมรรควิธีที่ไม่ถูกเนี่ยจะเกิดผลเสียต่อมหาชนจำนวนมาก คือเขาจะพากันหลงไปหมดเลย นะเนี่ยอันนี้เรื่องสำคัญมากนะ พระเจ้าเรียกว่าเป็นความผิดที่ว่าด้วยมรรคและปฏิปทานะ
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ เอ่อผมขอย้อนกลับไปตรง อนุโมทนาหน่อยครับผมคือตอนที่ผมดูแลมารดาผมก่อนที่จะ เสียชีวิตเนี่ยผมส่วนใหญ่แล้วผมจะมาทำบุญที่วัดนาป่าพงก่อน แล้วผมก็จะกลับบ้านแล้วแม่วันนี้ผมไปทำบุญที่วัดนาป่าพงมานะให้แม่อนุโมทนาด้วยแม่ก็จะอนุโมทนาทุกครั้งแล้วก็ถามทุกครั้งว่า มีพระกี่องค์ ผมก็จะเป็นกิจของผมเลยว่าถ้าผมมาเนี่ยผมจะต้อง นับว่าวันนี้มีพันเตเท่าไหร่มีพระขาวเท่าไหร่ แล้วไป บอกแม่ทุกครั้ง เพราะแม่ผมเนี่ย เขาจะอนุโมทนาครั้งแล้วเขาจะถามตลอด วันนี้ไปวัดมาไหมอะไรเงี้ยเขาขนาดเป็นอัลไซเมอร์นะเรื่องอื่นจำไม่ได้แต่ถ้าเกิดกลับไปบ้านแล้วเนี่ยจะถามทุกครั้งว่าไปวัดมาไหม ไปทำบุญมาไหมแล้วก็จะอนุโมทนาให้ผมทุกครั้ง ว่าไปทำบุญมานะอะไรเงี้ย แล้ว แต่ช่วงที่ผมดูแลแม่ผมก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ย สิ่งที่ผม ได้รับ หรือเห็นคุณค่าของการ จำสุตตะที่พระพุทธเจ้าให้เน้นว่าให้จำสุตตะจำพระสูตรของพระพุทธเจ้าให้ได้นะอะไรเงี้ยเพราะสิ่งที่ผมจำมาเนี่ยผมไปพูดให้แม่ฟัง แม่ผมจะ รู้สึกจะ มีความ ซาบซึ้งในรสพระธรรมนั้นได้โดยเฉพาะ เรื่องของ สมุทัย เอ่อเรื่องเรื่องของอริยสัจสี่เนี่ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย แล้วผมก็จะไล่ให้ฟังว่ามันเป็นยังไงยังไงตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โดยใช้กฎ อิทัปปัจจยตาแล้วก็ปฏิจจสมุปบาทเพราะฉะนั้นคุณค่าของการจำพระสูตรได้เนี่ยจะ มีผลมากเพราะว่าเวลาเราไปสาธยายให้ใครฟังเนี่ยอย่างแม่ผมเนี่ย ก็จะสงบเวลาฟังเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดว่าอีกอย่างหนึ่งคืออ่านให้ฟังนี่ก็จะได้ได้เหมือนกันแต่จะสู้พูดให้ฟังโดยตรงไม่ได้ นะครับ ก็เลยมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ดูแลมารดาช่วงที่จะทำกาละให้ ญาติธรรมได้ฟังครับผม
แล้วแล้วก่อนก่อนตายได้ฟังคำตถาคตไหม
ฟังครับผม
ได้ฟังนะอืม
เอ่อพอดีตอนนั้นอยู่ห้องป่วยวิกฤตซึ่ง จะไม่สามารถเข้าไปเฝ้าได้ตอนช่วงสองทุ่มเขาจะไม่ให้เข้าไปแล้วผมก็จะใช้ เอ็ม พี สาม เปิดให้แม่ฟัง ซึ่งจะเป็นอานาปานสติที่คุณสันทนีกับพระอาจารย์สัจชยะ ก็แม่จะอยู่ด้วยอานาปานสติ ของ อ่า เอ็ม พี สาม นั้นจนคิดว่าหมดลมหายใจนะครับผมเพราะว่ากลับไปแล้วเนี่ยแม่ผิวพรรณผ่องใสแล้วก็หน้าตาอิ่มเอิบตลอดช่วง
อืม อืม
ที่ทำกาละเลยครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นอนุสาสนีปฏิหารเนี่ย คำ คำที่เราจำมาได้เนี่ยถ้าเราไป สัจยะให้ มารดาหรือคนป่วยฟังเนี่ยจะได้ผล ถัดลงมาก็อ่านแล้วก็ ฟัง เอ็ม พี สาม ไล่เป็นลำดับลำดับเนี่ย ครับผม
อืม ตัวนี้ใช้ได้ผลทุกทุกคนเลยเนาะ ใครยังไม่ทราบก็ลองเอาไปดูนะมีญาติพี่น้อง ใกล้จะเสียชีวิตก็ให้ ได้ฟังคำตถาคตนะ จะ สิ้นลมหายใจอย่างสงบแล้วก็ผิวพรรณผ่องใสนะ ซึ่งพระศาสดายืนยันว่าเขาจะเป็นผู้ที่สามารถละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ นะเป็นอย่างน้อย